นะครับผมได้คุยแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจแม่งดูแปลกๆคดีนี้คือเหมือนกับว่า คือผู้ต้องหาเนี่ยเปรียบเหมือนหมูไม่กลัวน้ำร้อนอ่ะมันดูแปลกๆอ่ะ แจ้งความจับคนนี้เนี่ยจะแจ้งความจับอัจฉริยะ ไปเข้าร่วมสอบสวนแจ้งความจับ นะทนายดัง ซึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกเขาก็รู้ว่าทนายตั้ม นะครับ นะครับทำนองเหมือนว่าจะแจ้งความจับทนายตั้ม ว่าหลังแจ้งความแล้วไปเรียกเงินเรียกทองเจ็ดล้านห้าอะไรต่าง นะครับ คือมันดูแปลกๆแจ้งความจับเอกสายไหมต้องรอดพยานอะไรต่างแจ้งความจับ แม่ข่ายสองพันคนมันดูแปลกๆมันเหมือนออเดอร์มันเยอะ นะ นี่พี่เดก็เมาอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ย ก็ มีแหล่งข่าว นะครับที่เกี่ยวกับคดีนี้ก็โทรมาหาพี่เด คือมันดูแปลกๆนะ คือมันดูแปลกไปหมดอ่ะ ทำไมเราเป็นผู้ต้องหาเราถูกดำเนินคดีศาลไม่ให้ประกันตัวติดคุกอยู่ ทำไมดูผู้ต้องหาตอนนี้มัน ทำไมมันสู้มือเหลือเกิน นะจะจับคนนี้จะแฉคนนี้ อ่ะทนายความบอสพอก็อ้าวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจับนางกอไก่ ตบทรัพย์ สิบล้านอ่าออกหมายจับอาทิตย์หน้าตำรวจก็รับลูกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะออกหมายจับแล้วบางคนอ่ะเฮ้ยงานนี้แม่งมวยล้มต้มคนดูตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องหรือเปล่าเงินเยอะหรือเปล่าคือตอนนี้อาการแม่งแปลกๆพี่เดย์เนี่ยเป็นคนเริ่มต้นในการไปแจ้งความจับก็ไปกับน้องต้นอ้อเนี่ย คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ย นี่ขนาดกูเมาๆกูดูแปลกๆคดีนี้ มันดูแปลก ตำรวจก็รับลูกเอานี่มานะอ่านางสาวกอไก่มาแฉ นะครับ แฉนู่นแฉนี่ทำไปทำมาปุ๊บอ่ะเอาทนายบอสพอมาแจ้งความนางสาวกอไก่อาทิตย์หน้าจะออกหมายจับแล้วอ้าว กลายเป็นว่าพื้นที่สื่ออะไรต่างๆแม่ก็จะเปลี่ยนไปแล้วอืม คือดูแปลกไปหมดเน้นตำรวจก็รับลูกเดี๋ยวจะจับนางสาวกอไก่เออต่อมาเดี๋ยวจะจับทนายตั้มอีกแล้วเอาทนายตั้มไปเรียกรับเงินอะไรต่างเฮ้ยเยอะ ดูแปลกๆอะนะสายไหมต้องรอดเดี๋ยวต้องติดคุกอีกอะไรต่างเฮ้ยมันดูอะไรต่างๆมันดูแปลกๆไปหมดอะนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ทนายความผู้ต้องหาบอกเดี๋ยวจะแจ้งความจับแม่ข่ายสองพันคนอะไรกันวะเนี่ย พี่เดย์ก็ดูแปลกๆวันนี้เนี่ยอยู่ประเทศจีนรับโทรศัพท์ตลอดเนี่ยมันลงมาจากเครื่องบินนะทั้งผู้สื่อข่าวทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรต่างแม่งคุยกับพี่เดย์พี่เดย์ก็คุยไปเมาไป ตามสไตล์พี่เดย์ก็คุยไปเมาไปไอ้ผู้เสียงดังไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเขามาไล่กูไปกูขอพูดเบาหน่อย คือมันดูแปลกๆไปหมดเลยคดีตอนเนี้ยมันเหมือนกลายว่าให้ผู้ต้องหาเป็นต่อไว้ตอนแรกๆเป็นรองไว้ตอนนี้เป็นต่อหลายๆคนก็บอกเงินแม่งเยอะหรือเปล่า เงินแม่งเยอะอาจจะสั่งไม่ฟ้องไหมคดีหลุดไหมบางคนถามเฮ้ยอยู่ดีๆแม่งก็มี ดี เอส ไอ เข้ามา ตำรวจกำลังทำงานอยู่แม่งก็ดี ดี เอส ไอ เข้ามาสุดท้ายมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าเงินแม่งเยอะ บางคนแม่งพูดหนักไปถึงขนาดว่าเอ้ยฝ่ายการเมืองแม่งมาแล้วการเมืองแม่งต้องใช้ตังค์ เพราะนั้นแม่งสั่งสั่งคนนั้นคนนี้เจ้าที่ต่างๆเนี่ยว่าเอ้ยมึงยำยำไม่เลิกเลิกกันไปหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้คดีแม่งดูแปลกๆ คดีแม่งดูแปลกๆขนาดพี่พี่เดเมาก็ขึ้นมาเนี่ยคือแปลกๆว่า ฮะมันดูเหมือนว่าเฮ้ยดิไอคอนจะชนะคดีบอสบอสพอจะออกจากคุกทนายก็บอกว่าอาทิตย์หน้าจะยื่นประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะได้ออกจากคุกแล้วเฮ้ยมันดูแปลกๆไปหมดเลย อัจฉริยะจะถูกดำเนินคดีเพราะไปร่วมสอบสวนทนายตั้มไปคุยกับบอสพอไปเรียกรับเงินอะไรต่างเฮ้ยมันดูมันเหมือนว่า ใครแล้วแต่ที่ไปช่วยผู้เสียหายแม่งจะติดคุกติดตาราง ทนายของบอสมิวก็โพสต์มาอ่าท่านอ่าอัยการดังทนายหิวแสง นะครับใครแต่ใครจะติดคุกติดตารางอ่าพิธีกรสื่อมวลชนอะไรวะจะติดคุกกันหมดแล้วเฮ้ยมันดูแปลกๆวะมันดูแปลกๆเหมือนว่าเฮ้ย แรกๆนะเอ่อดิไอคอนจะติดคุกตอนนี้ดิไอคอนจะรอดแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่เข้าความผิดนะเป็นเรื่องซื้อขาย นะครับผมผมดูข่าวนะแล้วผมก็ได้คุย กูก็งงว่าอืมนี่คนดังโทรหากูอีกแล้วเนี่ย นะเอ่ออย่าเพิ่งเธอกู ขออนุญาตไม่รับสายนะคนดังๆโทรอีกสองสามคนเนี่ยอ่ะโทรแม่งอยู่นั่นแหละอีห่าเอ้ย อืม โทรหากูอย่างเนี้ย คือแม่งดูแปลกอ่ะโทรซ้ำอีก อีห่าโทรก่อนหยุดก่อน นะครับ คือมันดูแปลกๆก็เหมือนกับจะมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า อืม อืม นะครับมันเหมือนมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าคือดูเหมือนว่าคดีดิไอคอนจะมีมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า เงินมันใหญ่หรือเปล่าดูแปลกๆนะ นี่ทำไปทำมาผู้เสียหายที่ไปแจ้งแจ้ง ทนายของ ดิไอคอนบอสพอบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะแม่ข่ายสองพันรายติดคุกติดตารางกันหมด กูก็งงดิขนาดกูเมายังสั่งเมาเลยเนี่ยกูอยู่เนี่ยกูว่า ดึกดื่นกูก็ต้องมานั่งไลฟ์สดเนี่ย เออ อะไรวะเนี่ยบอกเลย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อืม ตอนนี้กูก็ไม่รู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะ กูดูแล้วมันงงๆว่ะ งงๆ เหมือนคดีตู้ห่าวมันดูแปลกๆนะ การหยุดชะงักของเสียงไม่ได้เผยแพร่เสียงอยู่ เอ่ออะไรวะเนี่ย อืม อะไรไม่รู้ นะครับอืมมันมีปัญหาอะไรกัน นะครับ เออมันดูแปลกๆไปหมด อืมการหยุดชะงักอะไรของมึงวะเนี่ย อืม มันอะไรวะเนี่ย การหยุดชะงักนะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะหยุดชะงักอะไรวะเนะ มันหยุดชะงักอะไรวะเนี่ยนะ ไม่รู้ทางแต่ละเฟรมมันนะ กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งสัญญาณไม่ดีไงวะ กูงงไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้มันดูแปลกๆการหยุดชะงักของเสียงไม่ได้เผยแพร่เสียงอยู่สิ้นสุดการ stream อ่ะสิ้นสุดไปก่อน อะไรมันวะ กูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ลบแม่งไปก่อน เอาลงถังขยะไป เออมันดูแปลกๆไหมอืม อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะติดตามดูนะคดีมันดูแปลกๆนะเหมือนกับผู้ต้องหาจะเป็นต่อจะหลุดคดีหรือไง กูก็งงแหละอืม อืม เอาใหม่ จุกรู เอาเริ่มต้นใหม่เอาใหม่นะ อยู่ดีๆแม่งก็สัญญาณไม่ดีขึ้นมา อืม เอาใหม่แก้มือใหม่ นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ นะครับบางแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์มไหนแม่งไปได้ก็ไป เพราะฉะนั้นดูมันแปลกๆอ่ะอืมส่วนคดีทนายตั้มนะครับหลายๆคนก็ถามมาว่าจะไปอุ้มทนายตั้มไหม กูก็ขอพูดตอนเมาเลยนะ ถึงแม้จะรู้จักกันเป็นเพื่อนฝูงกันอะไรต่างก็ว่ากันไปผิดคือผิดถูกคือถูกว่ากันไป นะผมก็ได้รับโทรศัพท์จากหลายคนนะ ผมไม่ได้อุ้มทนายตั้มนะถ้าทนายตั้มทำผิดก็ต้องติดคุก แค่นั้นเองแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดเขาก็ต้องว่ากันไปผมไม่ได้อุ้มเอิ้มอะไรต่างนะ บางคนบอกว่าพี่เดอุ้มทนายทนายตั้มไม่มีไม่ไม่ได้อุ้ม นะครับ เขาก็ต้องเรียนรู้เขาเองในการที่จะเอาตัวรอด นะครับแค่นั้นแหละบอกฝากแค่นั้นแหละ เพราะนั้นทนายตั้มจะรอดไม่รอดมันอยู่ที่ตัวเขาไม่อยู่ที่ผม นะครับเข้าใจนะวันนี้เขาไปออกวันนี้รายการสนธิเล่นเขาถามว่าทนายตั้มจะรอดไม่รอดอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่ที่พยานหลักฐานผมไม่รู้หรอกว่าเขาไปโกงลูกความหรือเปล่าหรือว่า ให้โดยเสน่หาต้องไปถามเขาพี่เดย์ไม่เข้าข้างใคร เอกสายไหมต้องรอดวันนี้เขาออกมาขอโทษ พี่น้องประชาชนขอโทษทนายความขอโทษทีมงานผมอะไรต่างเนี่ย เอกสายไหมเราก็ไม่รู้ นะแต่ที่ผ่านมาเอกสายไหมก็เป็นคนดีนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกงานเนี้ย ในการที่เอาพยานหลักฐานไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วมันกลายเป็นไอ้พวกพยานเท็จพยานอะไรต่างนะ นะครับผมก็ไม่รู้เอกสายไหมเขายังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาก็น่าจะเป็นคนดีพอสมควรนะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดกันนะ พี่เดแม่งก็งงไปหมดอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ทนายบางคนก็ออกมาบอกว่าโอ้นะเอ่อมีทนายทีมอเวนเจอร์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรโอ้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะใครทำผิดก็ต้องรับผิดตั้มทำผิดก็ต้องรับผิด เอกสายไหมต้องรอดทำผิดก็ต้องรับผิดเพราะพี่เดย์แม่งก็ไม่รู้แล้วแม่งเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้เหมือนกัน นะว่ากันไปนะ ติดกับบอสพอกูก็ไม่รู้กัน พี่เดย์เชื่อสายไหม หรือเปล่าไม่รู้กูไม่รู้อะ สบายสบายก็ว่ากันไป ส่วนกูไม่เกี่ยวกับการเรียกเงินเรียกทองหรอก เพราะนิสัยกูไม่มีการเรียกเงินเรียกทองอันนี้ก็ฝากไว้ นะแต่คดี ดิไอข้อบอสพอเนี่ยแม่งดูแปลกๆดูแปลกๆเหมือนกับผู้ต้องหาแม่งลุกเหลือเกินอ่ะ แจ้งความจับนู่นนี่อะไรต่างเนี่ยผมดูมันแปลกๆอ่ะพี่น้องว่าไง มันแปลกๆ อืม มันดูแปลกๆมันเหมือนกับจะไปรอดไหมหรือเขาต้องหลุดคดีทำไมตำรวจกับ ดี เอส ไอ แย่งกันทำคดีอันนี้มันก็ดูแปลกๆนะผลประโยชน์มันเยอะหรือเปล่าอะไรก็กูก็ไม่รู้แล้ว นะอืม อาจารย์ดูโหนกระแสวันนี้ไหมไม่ได้ดูหรอกครับแต่ได้มีการได้คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อกี้คุยกันไอ้เรื่องผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความเมียบิ๊กตำรวจ อ่ะไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นมีคดีฉ้อโกงมีคดีอะไรเยอะแยะ นะครับอืม นะครับแล้วก็เออเราก็ไม่รู้ว่าเชื่อใครดี ผมว่าแม่งทั้งผู้เสียหายทั้งผู้ต้องหาแม่งพอกัน นะเมื่อกี้ก็คุยกับหนุ่มกรรชัยอยู่ นะครับหนุ่มกรรชัยก็ฝากมานะครับ ว่ารายการโหนกระแสไม่ใช่ที่ฟอกตัวของใครไม่ที่ไม่ใช่ที่ฟอกตัวของทนายตั้มไม่ใช่ที่ฟอกตัวของใครๆเพราะนั้น ตะกี้ผมเพิ่งวางสายกับหนุ่มกรรชัย ทนายความที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสก็ นะหนุ่มกรรชัยก็คุยกับผมก็ไม่ควรจะอ้างว่าเป็นทนายโหนกระแสนะครับ นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีนักกฎหมายทนายความบางคนที่ไปออกรายการโหนกระแสก็ไปอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเคลียร์ได้ ถ้ามึงไม่ยอมจ่ายเดี๋ยวกูออกรายการโหนกระแสไอ้แบบนี้ก็มี ไปเรียกเงินเขาสามแสนล้านหนึ่งบ้างอะไรบ้างหนุ่มกรรชัยก็บ่นมาเกี้ย ก็เห็นใจหนุ่มกรรชัยนะ อ่ะ ถ้าตกลงไม่ได้กูออกโหนกระแสมึงจ่ายกูสามแสนห้าแสนหนึ่งล้านมีเพราะฉะนั้นหนุ่มกรรชัยก็ฝากผมมาเมื่อสักกี้คุยกัน ว่าทนายความนักกฎหมายใครตะใครที่ไปนั่งในรายการ โหนกระแสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรายการโหนกระแสเอาชื่อโหนกระแสไปใช้เนี่ย หนุ่มกรรชัยก็ไม่เกี่ยว นะถ้าตกลงกับกูไม่ได้พรุ่งนี้กูออกโหนกระแสเลยหนุ่มกรรชัยบอกกูไม่เกี่ยวเลยเขาไม่ได้เรียกเงินไม่รู้เห็นเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตพูดแทนหนุ่มกรรชัยนะเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปเนี่ย เนี่ยก่อนจะมาจัดรายการเนี่ยกูก็เมาแล้วกูก็คุยกับหนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ยเขาโทรมานะโทรจากประเทศไทยมายังประเทศจีนเนี่ย นะ นะครับ ว่า ทนายความที่นั่งในรายการโหนกระแสไม่ได้ไม่ใช่ทนายของโหนกระแส และไม่มีสิทธิ์อ้างรายการโหนกระแส และไม่มีสิทธิ์เอาชื่อโหนกระแสไปข่มขู่ประชาชนหรือใครเรียกเงินเรียกทองไม่ได้เขาฝากมานะครับ เขาฝากผมมาเมื่อกี้นี้ เขาจะเสื่อมเสียชื่อเสียงบางคนบอกเออตกลงก็ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกโหนกระแส นะจ่ายเงินจ่ายทองให้กูไม่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัยบอกไม่มีเขาไม่รู้เรื่อง พี่เดก็ขออนุญาตพูด นะตอนพี่เดเนี่ยเมาเมานี่แหละพูดความจริงเลยเนี่ยเพิ่งวางสายเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นใครจะออกรายการโหนกระแสนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใครนะครับติดต่อรายการโหนกระแสโดยตรงเลย นะนะครับ จะไม่มีการเรียกเงินเรียกทอง ไม่ว่าในฐานะทนายอะไรต่างๆและโหนกระแสไม่มีทนายนะครับตุลกัญชัยฝากบอกมา ไม่มี นะครับทนายที่ไปนั่งรายการไม่ใช่ทนายโหนกระแส จำไว้เลยใครไปเรียกเงินเรียกทองบอกเลยครับ นะเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปนะครับ ส่วนเรื่องทนายตั้ม ก็ ว่ากันไปแล้วแต่เวรแต่กรรมไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือหรอก ทนายด้วยกันก็ไม่มีใครไปปกป้อง เขาทำผิดต้องรับผิดถ้าเขาทำถูกต้อง เขาก็ไม่ต้องรับผิดอะไร เพราะฉะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาทุกคน ถามพี่เดจะไปยืนเคียงข้างอะไรต่าง เมายังฮะเมาแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องทนายตั้ม นะครับ ทนายดังๆทุกคนก็คือเขาต้องรับผิดชอบตัวเขา อันไหนทำผิดต้องรับผิดอันไหนไม่ผิดก็อย่าไปใส่ร้ายเขาไม่ว่าเรื่องการเอ่อฉ้อโกงลูกความเจ็ดสิบเอ็ดล้านหรือเรื่องที่ว่าไปเรียกเงินเจ็ดล้านหรืออะไรต่างๆในคดีดิไอคอนเขาต้องรับผิดชอบเขาเอง นะครับวันนี้ดื่มกี่ขวดตอนนี้หมดเท่าไหร่แล้วครึ่งขวดแล้ว นะครับ หน้าแดงเลยครับพี่เดก็กินไวน์ก็ต้องแดงอ่ะถ้ากินแอลกอฮอล์แล้วไม่แดงไม่รู้พูดยังไง เราเชื่อในความถูกต้องส่วนพี่เดย์ไม่มีส่วนร่วมในการตบทรัพย์เรียกเงินเรียกทองอะไรไม่มี นะพี่เดย์มันสบายๆนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแต่ตอนนี้คดีดิไอคอนดูแปลกๆคดีดิไอคอนดูแปลกๆเชื่อพี่เดย์นะดูแปลกๆนะครับอืม อืม นะครับ แปลกๆ อะไรอ่ะ อืม นะครับ ดูแปลกๆนะ มันดูแปลกๆนะครับ อืม นะมันดูแปลกๆคดีเนี้ย ดูเหมือนจะเป็นมวยล้มต้มคดีหรือเปล่า คดีจะสั่งไม่ฟ้องไหมเพราะว่าทนายเขาพูดทำนองนั้น เขาไม่ทำผิดจับแม่ทีมมันดูแปลกๆนะ เออนะอืม วิเคราะห์เรื่องเมีย บิ๊กตำรวจหน่อยครับไม่มีอะไร ผู้เสียหายก็แสบผู้ต้องหาก็ พอกันนะ คดีเนี้ย นะพอกันนะผู้เสียหายแม่งก็แสบผู้ต้องหาก็แสบพอกันนะ นะ คดีแม่งต้องมีมูลนะเรื่องลักทรงลักทรัพย์ ผู้ต้องหามันก็เป็นไง แสบพอกันนะทั้งผู้เสียหายทั้งผู้ต้องหาผมพูดแค่นี้แม่งแสบพอกัน นะครับ และแม่งก็ต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรมิฉะนั้นศาลไม่ออกหมายจับหรอกผมพูดแค่นี้ มันแปลกๆคดีเนี้ย อืมพี่เดตบวายอย่างเดียว พี่เดเต็มถังหรือยังตอนนี้ เสียงพี่เดใสๆนะ สบายๆพูดเสียงดังไม่ได้ นะครับเออพูดเสียงดังไม่ได้ เออ สวัสดีครับพี่เดดูพี่เดทุกไลฟ์เลยชอบมากจาก เอฟ ซี ลอนดอนคุณอะไรอะ กีรติอ๋อขอบคุณมากเดี๋ยวมีเวลาจะไปลอนดอนนะผมเพิ่งกลับจากลอนดอนมาเมื่อเมื่อหลายเดือนอยู่ Good evening sir have a nice evening คุณเจมส์ขอบคุณครับ ติดตามคดีดิไอคอนตั้งแต่เริ่มจนถึง อ๋อเนี่ย เอฟ ซี สวีเดนคุณทิติสุดาจุกรู มีการ ดูดไอติมกันจริงไหมครับจริงครับ เขามีคลิปครับเขาปล่อยให้คนดูทั่วไปหมดแล้วครับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหาไปดูดไอติม ผัวของผู้เสียหายจริงครับดูดไอติม ไอติมอันนี้ทำไมเขาต้องดูดเพราะอะไรทั้งๆที่เขามีไอติมไอติมเป็นของตัวเองแล้วเพราะว่าไอติมมันแท่งใหญ่เท่าที่ผมทราบมานะครับ ทนายตั้มเป็นอย่างไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามมันเอง ตำรวจจะส่งฟ้องทันไหมนี่แหละครับตอนนี้เขาก็กลัวว่า จะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าตอนนี้คดีไอคดีดิไอคอนเนี่ยมันดูแปลกๆทนายผู้ต้องหาแม่งลุกเลยรับออเดอร์หนึ่งรับออเดอร์สองรับออเดอร์สามรับออเดอร์สี่รับออเดอร์หนึ่งจับกอไก่รับออเดอร์สองจับแม่ข่ายรับออเดอร์สามจับทนายดังรับออเดอร์สี่จับอัจฉริยะเออมันแปลกนะเราเป็นผู้ต้องหานะ เราเป็นผู้ต้องหาแต่แปลกนะ เฮ้ยทำไมเราดูเหมือนเราเป็นต่อวะมันแปลกๆนะมีเงินมีทองมีเทวดามาเกี่ยวข้องไหมคือตอนนี้มันดูแปลกๆแต่ผมผมเชื่อว่าตำรวจทำงานตรงไปตรงมาแต่ผมไม่เชื่อนักการเมืองแต่ถ้าแม่งเคลียร์นักการเมืองไว้สักพันล้านไม่แน่เหมือนกันนะกูก็เริ่มสงสัยอะ แต่กูเชื่อตำรวจนะตำรวจยุคนี้ใช้ได้ นะครับนักร้องสาวกอไก่จะผิดไหมมันแล้วแต่ข้อเท็จจริงนะว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหรือเป็นการตบทรัพย์กูก็ไม่รู้อะไร กูไม่รู้อะไรเหมือนกัน กูพูดกันนะ เอฟ ซี สิงคโปร์คุณโอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่เดววชิระเมธีจะเป็นยังไงเขาก็แจ้งความไปแล้วก็ว่ากันไปเนี่ยผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิด นะแต่ประเทศเรานะบอกว่าอย่างนะเงินแม่งทำให้ผลคดีเปลี่ยนได้เชื่อกู คดีดิไอคอนนี่ก็ดูแปลกๆนะ ดูแปลก อืมกูบอกตรงนะดูแปลกเงินแม่งเยอะ นะพอเงินเยอะแม่งทุกสิ่งทุกอย่างแม่งก็จะแปลกไปหมด อืมคดีแตกตากคดีตากใบก็เหมือนกันทำอย่างไร ภาคใต้จะมีการก่อวินาศกรรมเพิ่มขึ้นหรือไม่อันนี้ก็เรื่องละเอียดอ่อนนะ ละเอียดอ่อนมากเลย นะครับ เอฟ ซี จากจากอังกฤษขอบคุณครับ อาจารย์เห็นคลิปอะไรครับ คลิปที่เขา ดูดไอติมเหรอครับเออว่อนเน็ตแล้วครับเขาส่งกันหมด ดูดไอติมครับ ผมชอบมาดพี่เดมากครับจากโปรตุเกส ขอบคุณครับชินภัทร พี่เดรับร้องเพลงสักท่อนไหม ร้องไม่ได้ เมาแล้วตอนนี้ อืม อืม จุกรูจุกรูนะครับ เอฟ ซี พี่เดชอบมากครับสวัสดีโอ้เข้ามากันนั่นแล้ว นะครับ ดิไอคอนมีบอสเป็นตำรวจด้วยนั่นสิแม่งน่ากลัว ดูแปลกๆตอนหลังเนี่ยดูทนายผู้ต้องหาเนี่ยห้าวเหลือเกินจะจับคนนี้จะอย่างนั้นอย่างนี้ เออมันดูแปลกๆนะดูมันเหมือนดูมันทำไมเหมือนมันเหมือนเหมือนมันเป็นต่อประชาชนจะเป็นรองหรือเปล่า เออดูแปลกๆป่ะ อืม อืม นะครับ อืมทนายตั้มจะเป็นยังไงก็ไม่รู้กันแล้วแต่มันทำผิดก็ติดคุกถ้าไม่ผิดก็รอด อืมผู้หลักผู้ใหญ่ก็เตือนกันมาอยู่ นะครับ เมียตำรวจใหญ่เหมือนสร้างละครหรือเปล่าเราพูดยากเราไม่รู้หรอก วงการสีเทานี่มันพูดยากอ่ะ มันเหมือนมันเป็นเรื่องสีเทาไปหมด นะครับ สามดารา นะครับสามดาราเขาเงียบๆนะแต่พวกบอสพอสิบห้าคนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ใช้บริการทนาย ที่เป็นข่าวเนี่ย ส่วนสามดาราก็ว่าไป น่าสงสารประเทศไทยมีแต่คนประหลาด อืม สบายๆนะ เออมีอะไรก็ว่ามาพี่เดย์ก็มาคุยยามดึกอ่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าแม่ง อืมก็ไม่รู้จะทำอะไรได้อะ เพราะตื่นเช้ามากอ่ะ ตีสี่ตีห้าแล้วแม่งก็ต้องตื่นแต่เช้าอ่ะพี่เดย์ อืม วันนี้ก็มาคุยซะก่อนพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้คุยกันอาจจะไปคุยสายๆ เพราะว่ามันจะให้เดินทางอืม อืม ตอนนี้ก็มีสองเรื่องแล้วเรื่องทนายตั้ม เจ็ดสิบเอ็ดล้านช่อโกงลูกความหรือให้โดยเสน่หากับเรื่องของอะไร นะเรื่องอะไรครับ เรื่องดีเอ่อไอคอนเนี่ยมันดูแปลกๆนะ เหมือนจะคดีจะล้มหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยพี่เดย์ก็ดูแล้วแม่งแปลกๆจริงๆว่ะ เออแปลกๆ อืมนะครับสบายๆนะ อืมมีอะไรบ้างครับอ่ะอ่านคอมเมนต์ดีกว่า เดี๋ยวจะได้นอนจาก ยู เอส เอ ขอบคุณครับ กินกินฉี่กับกินไวน์ยังไงเนี่ยกินไวน์ดีกว่ากินฉี่เรื่องคุณสนธิกับ ทนายตั้มก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกก็พี่น้องประชาชนตัดสินกันเองแต่ดูแล้วเนี่ย ทนายตั้มก็เป็นรองนะตอนนี้ เกาะกูดเป็นยังไงก็แล้วแต่นะว่า นายกรัฐมนตรีจะเห็นแก่ชาติบ้านเมืองหรือจะเห็นแก่ฮุนเซนก็ว่ากันไป มันแปลกๆนะชนแก้วหน่อย นะครับสบายๆ ทนายที่ดีควรช่วยเหลือประชาชนไม่ควรช่วยเหลือผู้ต้องหาถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อืม จุกรู จุกรูนะ สบายสบาย อืม มีอะไรที่น่าสนใจนะจ๊ะ นาฬิกาอะไรวะนาฬิกาปลอมอ่ะ นะครับที่ ดี เอส ไอ ไปตรวจพบปรากฏว่าเป็นนาฬิกาปลอมก็ก็ ก็ไม่ว่าอะไรก็ว่ากันไปปลอมก็ปลอมไปก็ตรวจใหม่ พี่เดย์ยังไม่นอนอีกเหรอใกล้นอนแล้วนี่กูเมาแล้ว นิติสงคราม กินฉี่กินเยี่ยวจริงไหมกูไม่รู้แต่กูไม่กินละกูกินไวน์ ทนายบอสอะไรวะเนี่ย เบี่ยงเบนประเด็นเยอะนะครับไม่ได้สนใจเรื่องการสู้คดีจะเน้นเรื่องการแจ้งความจับคนนั้นคนนี้อืม อืม อืม นะครับ เอาละครับ เอ่อที่นี่ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วพอก่อนดีกว่านะวันนี้แค่นี้นะ